พามาดู จตุจักร โซนที่ขายเสื้อผ้าเก๋ๆนะครับ ผมว่าที่เนี่ยได้รับความนิยม โดยเฉพาะคนต่างชาติเยอะมากนะครับ เดินก็ร่มรื่นด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันสิ้นปีด้วยนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ มันเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ เครื่องประดับ แล้วก็ เครื่องดื่ม ถ้าวันไหนที่แบบร้อนๆน่ะนะครับ เดินตรงนี้ก็จะร่มรื่น แล้วก็ หาอะไรกินอร่อยๆ เช่น ไอติมน้ำปั่นอะไรเงี้ยนะครับ นะฮะ โซนเนี้ยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาเดินดู